นี่ครับนี่ออกมาข้างนอกนะ
สวนน้ำอยู่ตรงนี้
โอ้สวนน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
สวนน้ำเล็กนิดเดียวเลยอะ
ไหนดูสิ โอ้ยใหญ่ดู
ไม่เล็กนะเนี่ยลูก
มันดู ข้างล่างเหมือนเล็กลูกแต่ว่าใหญ่นะดูคนดิดูคนดิ
จริงแล้วใหญ่นะเนี่ย คน
คนตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราดูวิวทะเลอีกทีนึงนู่นเห็นไปไกลๆนู่นเลยนะครับ โอ้โห สวนน้ำนะครับ The WAVE นะ มีคลื่นเทียมนะครับแล้วก็จะมีสไลเดอร์ ของผู้ใหญ่และของเด็กนะครับนะครับนดล เล่นสไลเดอร์ ใหญ่เลย มาแล้วไป ลงมาจะเป็นยังไงปุ้ม โอเคครับวันนี้มาพักที่ Centre Point Prime นะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวข้างในกันเมื่อกี้เราไปเช็คอินมาแล้วนะแต่มี welcome drink มีอะไรให้เรา ดื่มได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปเอาของแล้วขึ้นข้างบนกันครับนี่ โอ้ตกแต่งมีหมีนะ โอเค ไป ขึ้นลิฟต์มาแล้วครับอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก
ชั้น33
โอเค
ชั้นสุดบนสุดเลย
เราไปชั้น 33นะครับชั้นบนสุดเลยนะครับ ลิฟต์มานี่นะครับก็เป็นโรงแรม Centre Point Prime Pattaya นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีสวนน้ำชื่อ The Wave นะครับเดี๋ยวไปเล่นสวนน้ำด้วย ตอนนี้ขึ้นลิฟต์มาก่อน
นี่ถึงชั้น 30 31 32 33
32 31แล้ว โอเคถึงชั้นเราแล้วครับ33ไปครับ3315
ขวา
ฝั่งนี้ครับ ไป ฝั่งนี้ครับนี่นะไปครับเข้าห้องเลย
ต้องใส่
เสียบการ์ดครับ
ใช
เสียบลงเล่ยครับ ดึงขึ้น เปิดประตู
อันแน่ ตั้งเลย
ครับตอนนี้เราเข้ามาในห้องแล้วนะครับก็จะมีโซนที่มันเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ
ใช่โซฟา
นี่
ห้องนั่งเล่นก่อน
มีทีวี
มีทีวีมีแอร์มีโซฟาให้นะครับแล้วก็เป็นระเบียง นะครับมีโต๊ะให้มีเก้าอี้2ตัวแล้วก็มีระเบียงนะครับเดี๋ยวก่อนที่ไปดูระเบียงเนี่ยเราไปดูห้องนอนได้ไหม
นอนก่อนนี้
ไปดูห้องนอน
นี่คือวิวชั้น3
ห้องนอนเราจะเป็นเตียงเดี่ยว2เตียงนะครับแล้วก็ในห้องก็จะมีแอร์ให้นะครับแล้วก็ตกแต่งสวยงามแหละแล้วก็มีกระจกมีไม้แขวนเสื้อเนาะอันนั้นอะไรอะครับ
ไฟไง
อ๋อมีไฟหัวเตียงมีไฟหัวเตียง
นั่น
นะครับ แล้วก็มีไฟฉายให้มีเซฟให้มีไดร์เป่าผม
ใช่
ครับแล้วก็มีลำโพงบลูทูธนะ
Okay.
เอาสามารถที่จะต่อลำโพงได้เลยนะครับก็เป็นโทรศัพท์ไป
มันหักคอได้
นะอันนี้ถ้าดูจากวิวข้างบนนะครับในห้องนอนนะ
ชั้น 33 ชั้น
ตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรครับ ชั้น
33
33
33นะครับเห็นวิวทะเล ชั้นบนสุดเลยนู่นเห็นวิวทะเลพัทยานะครับ ไกลเลยอะอยู่สูงเลยอะเห็นชัดเลยอะ
ไม่เคยเห็นว่าสูงตรงนี้มาก่อนนะ
ใช่ปะ โอ้นี่นะครับก็จะเป็นชั้น33ของ Centre Point Prime Pattaya นะครับนี
เ
่ โอเคนู่นครับเห็นวิวทะเลนู่นเลยนะ โอเคเดี๋ยว
ตอนกลางคืนจะสวยน่าดูนะ
นี่คุณดูสระน้ำสิครับ
เราใช่ครับ มีสระน้ำด้วยเหรอ
ไหนไหน
อ๋อข้างล่างครับ
ว้า
ข้างล่างจะเป็นเหมือนสวนน้ำเล็กๆครับมีสไลเดอร์มี
ว
คลื่นเทียมให้นะครับเดี๋ยวเราลงไปเล่นข้างล่างกัน
จัดไป
โอเค
มีทะเลเทียม
ใช่ เอาเราไปดูห้องน้ำดีกว่าไหมครับนี่เป็นห้องน้ำนะครับเข้ามา ทีนี้ก่อนไปดูสุขภัณฑ์ก่อนสุขภัณฑ์เป็นแบบ ชำระอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีเป็น
ใช่
อ่างล้างหน้าแล้วก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะครับเขาจะกั้นกระจกไว้ให้เนาะก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็จะมีเป็นแบบ shower ให้นะครับ
แล้วก็มี
มีแชมพูมีสบู่แล้วก็มีครีมนวดผมให้
ครบ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นของโซนของครัวนะครับในส่วนของครัวก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับ
มีมาม่า
แล้วก็จะมีมาม่ามีขนม
ขนม
มีชากาแฟให้มีน้ำให้ข้างนอก2ขวดแล้วก็มีข้างในให้2 ขวดนะครับโอเค
ในตู้สองขวดใช่ ไมโครเวฟด้วยนะ
มีไมโครเวฟด้วยนะครับเปิดข้างบนดูให้หน่อยครับ
เห็นไหมลูก
ข้างบนก็จะเป็น
ไม่มีอะไร
ชั้นวาง
นี่มีถ้วยจาน
ก็จะมีถ้วยชามให้อย่างละ2นะครับ
ที่ใส่น้ำแข็ง
ใช่มีที่น้ำแข็งให้ด้วยนะครับโอเคมีตู้เย็นให้นะครับมีช้อนส้อม
มีช้อนส้อมด้วยเหรอ
ให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องทั้งหมดนะครับโดนไปดูระเบียงไหมดูระเบียงไหม
นะคะ
โอเคนี่ออกไปดูระเบียงครับไป
ไปดูสิ
อ๋อ นี่ครับนี่ออกมาข้างนอกนะ
น้ำอยู่ตรงนี้
โอ้แต่น้ำอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
โอ้โหตัวน้ำเล็กนิดเดียวเลยอะ
ไหนดูสิ โอ้ยใหญ่ดู
ไม่เล็กนะเนี่ยลูก
มันดูข้างล่างเหมือนเล็กลูกแต่ว่าใหญ่นะดูคนดิดูคนดิ คนตัวเล็กนิดเดียว มีสไลเดอร์2อันนะครับ
โอ้ยอยากเล่นแล้วว่า
นี่โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกัน The WAVE นะครับ จริงๆคนที่เข้าพักก็คือเล่นได้ฟรีเนาะแต่ถ้าเป็นคนข้างนอกครับผู้ใหญ่น่าจะ500มั้งเด็ก250นะครับ
อ้าวตรงนั้นเป็นสวนน้ำใช่ไหมแต่ตรงนี้เป็นสระน้ำนะ
มีสระน้ำโรงแรมด้วยเหรอครับโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราดูวิวทะเลอีกทีนึงนู่นเห็นไปไกลๆนู่นเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดแล้วอันนี้ก็ปีนอะไรครับเนี่ยไม่กลัวตกเหรอ <laughs> ไม่เห็นเหรอถ้าอยากดูมันอยู่ทางนี้หรอกโอเคครับนี่ก็จะเป็นห้องพักที่เรามาพักที่ Centre Point Prime Pattaya นะครับโอเค พร้อมแล้วนะครับจะไปเล่นน้ำใช่ไหม เล่นน้ำครับจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มี The Wave ที่มันเป็นเหมือน มินิสวนน้ำนะครับ นี่เป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ ก็มีสไลเดอร์แล้วก็จะมีแบบ สวนน้ำเด็กนะ โอเคสไลเดอร์เล็กๆไปแต่เราไปดูฝั่งนู้นกันใช่ไหม
นู่นดิใช่
นู้นครับไปเล่นที่ The Wave นะครับจะเป็นเหมือนสวนน้ำเล็กๆนะไป อุ้ยนี่มี surfboard นี่แล้วก็ไปตกแต่งสวยงาม ไปโอ้ยดูดิดูทางเลย โอ้เปิดถึง6 โมงนะนี่ต้องรีบไปเล่นนะเปิด7 โมงเช้าตอนเช้ามาเล่นไหม <laughs> เอ้โอ้แต่งเป็นธีมนี่เลย นี่ surfboard มันเล่น
มาเอ้ยไม่ใช่
<laughs> สวนน้ำสไตล์ฮาวาย ฮาวายครับฮาวายนี่ไงก็จะเป็นแบบ ฮาวายฮาวาย paradise in พัทยา ไปเราไปหาที่นั่งแล้วก็หาที่เล่นน้ำกันครับ ว้าวมาแล้วครับอันนี้คือป้ายนะครับ นี่ขอถ่ายรูปนี้หน่อยได้ไหม สวนน้ำนะครับ The WAVE นะ มีคลื่นจะคลื่นเทียมนะครับแล้วก็จะมีสไลเดอร์ ของผู้ใหญ่และของเด็กนะครับเอาละโดนมาอีกรอบนึงละ จะไปอีกรอบนึงไป แม่ก็เล่นอยู่โน่นนะครับรอรับนดลอยู่ ไปอีกไหม ไปอีกป่ะ เอาไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยสนุกก็ดิ ไปนะครับนดล เล่นสไลเดอร์ ใหญ่เลย มาแล้วไป ดูดิครับ ลงมาจะเป็นยังไงปุ้มโอเค เรียบร้อยแจ๋วเลย ไปไป ไป โอ้โห คนเยอะมาก <laughs> โอ้ สนุกอีกสองคน <laughs> โอ้โหไปโอเค ไปครับแล้วจะไปขึ้นอีกรอบนึงสไลเดอร์ไป ไปครับเราจะไปขึ้นสไลเดอร์อีกแล้ว โน่นไปแล้วครับ อันเล็กๆไม่เล่นนะฮะ ฮะขึ้นข้างบนครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้ว ลงนะ ลงแล้วออกไปแล้วไป Okay. Yeah. ลงแล้ว โอ้สนุกสนาน กี่รอบแล้วเนี่ย5-6 รอบแล้ว เอาอีกไหม เอาไปเลยไปเลยไปพอละโอเค
น้องนดลกำลังจะเล่นห่วงยางนะคะ นี่ป๊าป๊าเข็นโอ้สนุกเลย สนุกเลย สนุกเลยเป็นไงบ้างคะสนุกไหมครับ ว้าว
ไปแบบล็อกโด ทอร์นาโด
โอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วเลย <laughs> ป๊าป๊าก็เมื่อยแขนดิลูก
ครับหลังจากเล่นสไลเดอร์มาแล้ว20รอบ เขาก็21รอบเนี่ย เขาก็ ถึงเวลาหยุดแล้วนะครับ
เหลือ31รอบ
โอ้ยเกิน21รอบ นี่ก็ยังไงมาดูพามาดูสไลเดอร์เด็กนะสีเหลือง แล้วก็สไลเดอร์สี
ขนาดเด็กแค่นี้ก็สูงนะ
เขียวๆเนี่ย ใช่ใช่ใช่เขียวๆนู่นนะนี่โดนไปเล่นนะโอ้คนเล่นขึ้นไปเพียบเลยดูดิ โอ้แต่นี้5 โมงแล้วโดนต้องไปกินข้าวนะครับวันนี้เลิกแล้วนะพาไปเดินวนสักหนึ่งรอบ
อันนี้ที่ล้างตัวนะ
ใช่ใช่ที่ล้างตัวลองนี้ลองเปิดน้ำดิ โอเค ไปนี่ครับวันนี้เดินวนมาข้างหลังนะ ก็จะมีป้าย นี่ฮาวายฮาวายสัญลักษณ์ฮาวายมีนกฮูก นกฮูกกับแกะสลักไม้นะ ขึ้นมามีก้อนหินด้วยก้อนโขดหินด้วยอ๋อ ใช่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนสิขึ้นมาโห วิวอย่างสวย แต่คนก็เล่นน้ำกันเยอะแยะเลยนะครับนี่นะ โอ้โห นี่ไง นี่ป้าย น้ำตกเหรอมีน้ำตกด้วย อ๋อมีน้ำตกด้วย เขาไม่ให้ออกไปนะดูดิคนก็เล่นกันเยอะเลยครับวันนี้ เมื่อกี้โดนลงมาจากสไลเดอร์นู้นนะ ใช่ไหม โอ้โห ใช่ตุ้มนานๆเลยก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะเป็นโต๊ะให้นั่งเขามีสาเด็ก มีเตาพ่นน้ำ ห้องน้ำโอ้โหนี่ก็ของเด็กนะลองลงนี่หรอ มีเห็ด โอ้โห นี่ครับก็เป็นของเด็กไม่ได้ตรงนี้ได้นะครับ <laughs> ทำอะไรอ่ะ นี่ก็จะเป็นป้าย The Wave Hawaii Wave Pool ตัวเราเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
สนุกสนานเลยสไลเดอร์21รอบ